คุณต้นนี่ยังไงเนาะ ลูกก็ลูกเหมือนกันแถมยังเป็นลูกชายคนเดียวอีก ให้มาเป็นเด็กเดินเอกสารอะ ทีลูกสาวให้ไปนั่งทำบัญชี
ทำไมต้องพูดรุนแรงขนาดนี้ด้วยคะ คุณโฟนน่ะเป็นพี่น้องกับพวกคุณนะคะ แล้วอีกอย่างอ่ะ คุณโฟนเป็นพี่ชายของพวกคุณนะคะ
ถ้าแกไม่หยุดพูดแกโดนแน่
ก็ลองสิ
ได้
ฉันจะไปฟ้องคุณพ่อ
เอะอะเสียงดังอะไรกัน
อุ๊ย คุณต้นมา
ฮะ
พ่อ
ก็ไอโฟนสิคะพ่อ มันจะทำร้ายพี่แป๊กอะแค่ว่ามันกินส้มตำแค่นี้เองอะ
แค่นั้นเองเหรอ พูดให้จบดิ พูด
อย่ามาเสียงดังต่อหน้าพ่อนะโฟน เป็นพี่น้องกันต้องรักกัน ไม่ใช่มาทะเลาะกันแบบนี้ แกไปนะ ไปให้ไหนก็ไปเลย ไปให้พ้นหน้าฉัน
คุณพ่อเรียกเราสองคนมามีอะไรหรือเปล่าคะ
พ่อจะให้แก3 คนเนี่ยไปฝึกงานที่บริษัทพ่อ พ่อจะให้ไปกับกวาง ไปฝึกทำบัญชีกับฝ่ายบัญชี ส่วนโฟนเนี่ย ไปเป็นเด็กเดินเอกสาร
ตำแหน่งเหมาะมากเลยค่ะคุณพ่อ ลูกเมียเก่าของคุณพ่อ ก็เหมาะกับตำแหน่งน้อยๆแบบนี้ละค่ะ
คุณต้นคะ รถพร้อมแล้วค่ะ
นี่ เดี๋ยวพ่อจะออกไปข้างนอกก่อนนะ กลับมาก็น่าจะมืดเลยล่ะ
คุณพ่อคะ งั้นไปขอออกไปซื้อเสื้อผ้านะคะ จะได้เอาไปใส่ไว้ฝึกงานไงคะ
กวางด้วยค่ะพ่อ
ไปสิอยากไปซื้ออะไรก็ไปซื้อนะ เดี๋ยวพ่อไปก่อน
ค่ะ
อ่ะโม ลงรายการเบิกของให้พี่ด้วยเดี๋ยวพี่เอาของพวกนี้ไปใช้นะ
จ้า พี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
อะไร
มีเรื่องจะเมาส์
เรื่องอะไรวะ
คุณต้นนี่ยังไงเนาะลูกก็ลูกเหมือนกันแถมยังเป็นลูกชายคนเดียวอีก ให้มาเป็นเด็กเดินเอกสารอะ ทีลูกสาวให้ไปนั่งทำบัญชี
นี่ไอโมแกนะไม่รู้อะไร คุณโฟนนะ เป็นลูกเมียเก่าของคุณต้นสมัยคุณต้นเขาหนุ่มๆนู่น พอเมียเก่าแกตาย คุณต้นนะ ก็เลยเอาคุณโฟนมาเลี้ยง ลูกสาวกับลูกชายก็เลยไม่ถูกกัน
ถึงว่าเห็นแค่คุณแป๊กกับคุณกวางนั่งรถมาทำงานกันแค่สองคน ไม่เคยเห็นคุณโฟนนั่งรถมาด้วยเลย
มันก็เป็นธรรมดา เหมือนในละครนั่นแหละ นี่อย่ามัวแต่เมาเรื่องของเจ้านายเลยลงรายการให้พี่ด้วย
จ้าเดี๋ยวลงไว้ให้
น้ำค่ะคุณโฟน
ขอบคุณครับป้า
อย่างแก มันก็ได้แค่มองเท่านั้นแหละไอโฟน เหมือนหมาที่หอเครื่องบินไง ได้แค่มองบนท้องฟ้า
ทำไมต้องพูดรุนแรงขนาดนี้ด้วยคะ คุณโฟนน่ะเป็นพี่น้องกับพวกคุณนะคะ แล้วอีกอย่างอ่ะคุณโฟนเป็นพี่ชายของพวกคุณนะคะ
มันไม่ใช่พี่น้องฉันนะป้า ก็แค่ลูกเมียเก่าของพ่อ ฉันไม่นับว่าเป็นพี่น้องของฉันกับกวาง จำเอาไว้ด้วยนะป้าเล็ก
ใช่ค่ะ ป้าเล็กก็รู้นี่คะ ว่าที่พ่อเอามาเลี้ยงอ่ะก็เพราะว่าแม่ของมันตาย ไม่งั้นมันคงไม่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้หรอกค่ะป้าเล็ก
นี่ ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ แกเอาบัวชัวเนี้ยไปใส่กรอบรูปแล้วก็เอาไปแขวนบนหัวนอนจะดีกว่าไหม น่าจะง่ายกว่า เพราะถ้าดูแล้ว ไม่น่าจะได้ออกรถหรอก
พูดกันพอหรือยัง ทำไมคนเราต้องพูดดูถูกคนอื่นเขาด้วย ทั้งๆที่เขาก็ไม่เคยทำความเดือดร้อนอะไรให้ นี่ เอาเวลาไปทำประโยชน์อย่างอื่นดีกว่าไหม
นี่แกกล้าไล่ฉันเหรอไอโฟน
ฉันก็แค่ชี้ทางสว่างให้ เอาเวลาที่พูดจาดูถูกฉันเนี่ย ไปทำอย่างอื่นที่ให้มันเป็นประโยชน์ดีกว่า จิตใจอ่ะ จะได้สูงขึ้น
นี่แก แกกล้าว่าพี่ฉันเหรอ ลูกเมียเก่า
พอกันเถอะค่ะ ป้าจะบอกอะไรให้นะคะโบชัวเนี้ย ป้าไปเก็บมาจากตลาดแล้วป้าไปวางไว้ในตะกร้าคุณโฟนแกก็แค่หยิบมาดูแค่นั้นเองแกไม่ได้คิดจะออกรถอะไรหรอกค่ะ
แป๊กกวาง โชว์รูมเขาส่งโบชัวร์มาให้แล้วนะ
จริงเหรอคะพ่อ
ชอบคันไหนก็ไปเลือกเอานะ เดี๋ยวพ่ออาบน้ำก่อน
ค่ะ ไปเลือกรถกันเถอะ
น้องโม อ่ะ นี่เอาของมาคืนตามรายการเลยจ้ะ
จ้า ได้จ้ะพี่
<coughs> แล้วก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง โดยที่น้องไม่ต้องถาม
เรื่องอะไรไหนว่ามา
ก็คือ คุณป๊อกไง คุณป๊อกหัวหน้าฝ่ายงานน่ะเขาบ่นทุกวันเลยนะ เรื่องคุณแป๊กกับคุณกวางอ่ะเขาบอกว่าวันๆไม่ทำอะไรเลย เล่นโทรศัพท์แชทแต่งหน้า สอนอะไรก็ไม่เอา ไม่ฟัง
แหมต้องทำทำไมล่ะพี่ก็เป็นถึงลูกเจ้าของบริษัทนี่
แต่ก็ไม่ยักเหมือนคุณโฟนแฮะ คุณโฟนนะมีน้ำใจ นี่ เมื่อวานซืนนะมาช่วยพี่ยกของที่โกดัง แล้วก็ที่สำคัญพาพี่ไปเลี้ยงน้ำด้วย
โอ้โห คุณโฟนเนี่ยน่าจะมาเป็นเจ้านายของเราเนาะพี่เนาะ
พูดอีกก็ถูกอีก แต่มันคงเป็นไปไม่ได้อะเพราะว่าต้องผ่านคุณแป๊กกับคุณกวางให้ได้ซะก่อน
งั้นฝันของฉันที่จะได้คุณโฟนมาเป็นเจ้านาย ก็ต้องเป็นฝันลมๆแล้งๆละสิ
ใช่ฝันลมๆแล้งๆต่อไปแล้วก็อย่าลืมเช็คของให้พี่ด้วยนะพี่เอาไปเก็บตรงนั้นกันนะจ๊ะ
จ้า
โอ้ยนี่คุณโฟนป้าตำเองกับมือเลยนะคะเนี่ย
ปูปลาร้าของมัก
ปลาร้าเพิ่งส่งมาจากสกลนครนี่ฉีกตอนลงมาเลยนะเนี่ย แซ่บมากเลยอ่ะ
ป้าเล็ก มาอยู่ตรงนี้เองหาตั้งนาน
จะหาป้าทำไมหรอคะ
คุณพ่อจะให้ป้าไปทำมักกะโรนีอะค่ะ
ทำมักกะโรนีเหรอคะ
แล้วนี่กินอะไรกันอยู่คะเนี่ย
อ๋อ นี่เลยค่ะส้มตำปลาร้าค่ะ
เอาไปเลยป้า
อืม
อาหารคนจนแบบเนี้ย มันก็เหมาะแล้วเนอะกับคนจนอย่างไอโฟนอะ ลืมไปว่าแม่มันเป็นแม่ค้าขายส้มตำนี่นา
ใช่ใช่ เป็นแม่ค้าขายส้มตำข้างทาง ไม่รู้ว่าแม่มันมีอะไรดีเนาะถึงได้มาทำเป็นเมีย หรือว่า
จะว่าอะไรฉันฉันไม่เคยว่านะ แต่อย่ามาว่าแม่ฉัน
ทำไมจะว่าแม่แกไม่ได้ แม่แกมันมีเกียรติอะไรให้ฉันต้องเกรงใจเหรอ
นี่ถ้าแกไม่หยุดพูดนะฉันจะเอาส้มตำยัดปากแก
อย่านะ
อย่า
แกอย่ามาทำนิสัยเถื่อนๆแบบนี้กับฉันไอโฟน
ถ้าแกไม่หยุดพูดแกโดนแน่
ก็ลองสิฉันจะไปฟ้องคุณพ่อ
เอะอะเสียงดังอะไรกัน
อุ้ย คุณต้นมา
ฮะ
พ่อ
ก็ไอโฟนสิคะพ่อ มันจะทำร้ายพี่แป๊กอะแค่ว่ามันกินส้มตำแค่นี้เองอะ
แค่นั้นเองเหรอ พูดให้จบดิ พูด
อย่ามาเสียงดังต่อหน้าพ่อนะโฟน เป็นพี่น้องกันต้องรักกัน ไม่ใช่มาทะเลาะกันแบบนี้ แกไปนะ ไปไหนก็ไปเลย ไปให้พ้นหน้าฉัน ไป
คุณโฟน เออ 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 เออคุณต้นคะคุณต้นจะกินมักกะโรนีใช่ไหมคะ
ไม่โกงไม่กินอะไรทั้งนั้นแหละ
นะป๊อก
อะไร มีอะไรโม
คุณแป๊กกับคุณกวางไม่มาทำงานแล้วเหรอ
โอ้ไม่มาแล้ว นี่จะบอกให้ทดลองงานจนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนี่ น้าเนี่ยเหมือนยกภูเขาจากอกเลยอะ
เอ้า ทำไมอะนะ
จะทำไมแล้ว ก็คุณแป๊กกับคุณกวางอะ เหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ ทำงานก็ไม่เป็น นี่จะบอกให้นะโทรแชทโทรไลน์ทั้งวัน ภาษาไทยก็ไม่เอาภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออก เฮ้ย
ว่าก็ไม่ได้หรอกนะนั่นน่ะลูกเจ้าของบริษัทนะ
นี่ ว่าก็ว่านะ ถ้าคุณต้นนะ ยกตำแหน่งให้กับคุณแป๊กกับคุณกวางเนี่ยนะ นี่น้าไม่ได้แช่งนะ มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง แต่ถ้ายกบริษัทให้กับ คุณโฟนนะ น้าบอกได้เลยมีแต่รวยกับรวยเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะคุณโฟนอ่ะเขาเป็นคนขยัน นี่เวลาว่างไม่ได้นะ ไปช่วยแผนกโน้นแผนกนี้เขาทำงานไม่เหมือนกับคุณแป๊กกับคุณกวางเลย นี่คุณแป๊กกับคุณกวางนะ ขี้เกียจสันหลังยาว ขี้เกียจไปหมดจับโน่นจับนี่โอ้ย มีแต่คุยโทรศัพท์ทั้งวันโม้ไปเรื่อย นี่ถ้าเขินคุณต้นยกให้นะเจ๊ง บอกเลยคำเดียวเจ๊ง
ฉันก็ว่างั้นแหละ คงจะอยู่กันไม่รอดหรอกพวกเราอ่ะ
แก ฉันแล้วก็พนักงานคนอื่นนะเตรียมรับกรรมกันไปเลย นะเฮ้ยไม่คุยแล้วไปแล้ว
โอ้
ไปแล้วทำงานต่อ
จ้าจ้า โอเค
คุณพ่อครับ ผมได้งานทำแล้วนะครับ บริษัทที่ผมเคยไปสมัครงาน เขาตอบรับให้ผมไปทำงานแล้วครับ
แกปีกกล้าขาแข็งเลยใช่ไหม ถึงคิดจะไปทำงานนอกบ้านเหรอ ฮะ
แต่ผมก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ผมก็ยังอยู่บ้านหลังนี้
เอ้า ได้งานที่อื่นแล้วก็ออกไปที่อื่นดิ ไปอยู่ที่อื่นดิ จะมาอยู่บ้านนี้ทำไมล่ะ
ใช่ คุณพ่อส่งแกจนเรียนจบแล้วอ่ะ ก็น่าจะพอได้ละป่ะ
หยุดพูดกันได้แล้ว โฟน พ่อจะไม่ยอมให้แกไปทำงานที่ไหนทั้งนั้น แกต้องช่วยงานที่บริษัทพ่อ
เป็นเด็กเดินเอกสารเนี่ยนะครับคุณพ่อ
ใครบอกแก พ่อจะให้แกเป็นรองประธานบริษัทของพ่อ
รองประธานบริษัทเหรอครับคุณพ่อ
ใช่ แกเป็นคนที่เหมาะสมที่สุด พ่อรู้ว่าใครเป็นยังไง ตอนที่ให้ไปทดลองงานที่บริษัท นี่ไง พ่อถึงให้โฟนเนี่ย เป็นรองประธานบริษัทของพ่อไง
ไม่ได้นะคะพ่อ แต่มันเป็นลูกเมียเก่านะคะพ่อ รองประธานบริษัทพ่อต้องให้เราสองคนสิ
จะลูกเมียเก่าหรือลูกเมียใหม่ ก็ลูกพ่อเหมือนกัน ใครดี ก็ควรที่จะได้ดีตอบแทน แกสองคนลองย้อนคิดดูสิ ฮะ ว่าทำไมพ่อถึงให้โฟนเนี่ย เป็นรองประธานบริษัท
มีเรื่องจะเหลาให้ฟังโดยที่น้องไม่ต้องถาม
เรื่องอะไรว่ามา
ก็คุณป๊อกนะไง คุณป๊อกที่เป็นหัวหน้าฝ่ายงานน่ะเขาบ่นทุกวันเลย เรื่องคุณแป๊กกับคุณกวางอ่ะ เขาบอกว่าวันๆไม่ทำอะไรเลย แต่งหน้านะแชทโทรศัพท์ แล้วก็คุยโทรศัพท์ทั้งวี่ทั้งวัน สอนอะไรก็ไม่เอาไม่ฟัง
กวางว่านะ ถ้าคุณต้นนะ ยกตำแหน่งให้กับคุณแป๊กกับคุณกวาง น้าไม่ได้แช่งนะ มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง แต่ถ้ายกบริษัทให้กับ คุณโฟนนะ น้าบอกได้เลยมีแต่รวยกับรวยเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะคุณโฟนอ่ะเขาเป็นคนขยัน นี่เวลาว่างไม่ได้นะ ไปช่วยแผนกนู้นแผนกนี้เขาทำงานไม่เหมือนกับคุณแป๊กกับคุณกวางเลย นี่คุณแป๊กกับคุณกวางนะ ขี้เกียจสันหลังยาว
พ่อจะบอกให้แกรู้นะ ว่าแกสองคนเนี่ย ทำตัวเหมือนนาฬิกา ที่มีเลข1ถึงเลข12ไม่คิดที่จะก้าวหน้าเลย ส่วนโฟนเขา เปรียบเหมือนปฏิทิน ที่มีเลข1ถึงเลข30และ31มีแต่ความก้าวหน้า โฟน ไปคุยงานกับพ่อที่ห้องทำงาน
ครับพ่อ
คุณพ่อจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ คุณพ่อ